ก้องธรณีโชว์ความพร้อมนะครับเล็งย้ำแค้นน้องโอในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ก้องธรณีสอสมหมายสายเฉียบคมวัย ยี่สิบแปด ปีจากเพชรบูรณ์นะฮะโชว์ความฟิตต่อหน้าสื่อมวลชนก่อนที่จะเปิดศึกดวลฝีมือภาคสองกับน้องโอฮาม่ามวยไทยเจ้าตำนานมวยไทย สามสิบแปด ปีนะฮะกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เป็นคู่เอกในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ดนะฮะที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราในช่วง prime time อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก้องธรณีก็ได้เปิดประตูค่ายมวยพีเคแสนชัยที่ตนไปขอฝึกซ้อมด้วยในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นชกที่จะถึงนี้นะฮะโดยเจ้าตัวเนี่ยต้อนรับบรรดาสื่อมวลชนหลากหลายสำนักที่ร่วมกิจกรรมเช็คฟิตเพื่อที่จะอัปเดตความพร้อมล่าสุดของเจ้าตัวนั่นเอง การเจอกันระหว่างก้องธรณีกับน้องโอเกิดขึ้นครั้งแรกในศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยวันนั้นทั้งสองต่างก็สาดอาวุธใส่กันอย่างสนุกสูสีทำเอากรรมการผู้ให้คะแนนเสียงแตกนะฮะตัดสินให้ก้องธรณีเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์สองต่อหนึ่งเสียง และนี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของน้องก้องนะฮะในภาคแรกที่เจอกับน้องโอรูปเกมเป็นการชิงจังหวะกันอย่างเข้มข้นผมดีใจที่สามารถเอาชนะมาได้แต่ก็เห็นข้อบกพร่องของตัวเองเยอะมากทั้งในเรื่องของการออกอาวุธที่ไม่ค่อยถนัดและช้าไปหน่อยซึ่งผมได้กลับไปแก้ไขเพื่อมาเจอกันอีกครั้งในไฟต์นี้ ผลการแข่งขันภาคแรกอาจจะยังค้านสายตาใครๆหลายๆคนซึ่งทำให้ต้องมีรีแมตช์ภาคสองเกิดขึ้นโดยครั้งนี้ก้องธรณีเนี่ยมีโอกาสได้ฝึกซ้อมในค่ายใหญ่อย่างพีเคแสนชัยซึ่งทำให้เขาได้เรียนรู้การฝึกซ้อมรูปแบบใหม่ๆนะฮะและหลากหลายเทคนิคจากคู่ซ้อมฝีมือฉกาจมากมายในค่ายนี้ เจ้าตัวจึงมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาเนี่ยจะต้องไม่มีข้อกังขาใดๆอีกโดยหวังถึงขั้นปิดเกมให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าไฟต์นี้ผมมาเก็บตัวที่ค่ายพีเคแสนชัยเป็นครั้งแรกซึ่งมีการฝึกซ้อมอย่างหนักโดยเน้นเรื่องพละกำลังและเสริมอาวุธเป็นพิเศษรู้สึกได้เลยว่าผมแข็งแกร่งขึ้นและยังมีพระจันทร์ฉายที่ช่วยเสริมเทคนิคให้ทั้งเรื่องความเร็วและความคล่องตัวด้วยผมมีความมั่นใจเกินร้อยครั้งนี้ตั้งใจจะเดินเปิดเกมบุกใส่ไม่อยากให้จบแบบคาใจเหมือนภาคแรกและถ้ามีโอกาสผมจะปิดเกมน็อกเขาให้ได้ เอาละครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันสนุกสนานได้นะฮะว่าคู่นี้ในภาคสองเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าในภาคแรกหรือว่าในครั้งก่อนเนี่ยน้องโอกับก้องนั้นสูสีกันมากๆนะฮะแต่ยกแรกน้องโอช้าเกินไปนะฮะมัวแต่มองดูอาวุธของก้องจนตัวเองเนี่ยอาจจะเสียยกแรกไปแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวมวยวันเนี่ยเขานับยกต่อยกเลยนะฮะมันไม่เหมือนมวยห้ายกที่เขานับเฉพาะยกสาม สี่ ห้าที่ใครออกอาวุธได้เยอะกว่าคนนั้นก็มีสิทธิชนะและใครที่แสดงอาการคนนั้นอาจจะเสียเปรียบ ซึ่งมวยวันเนี่ยดูทุกยกนะฮะ ถ้าเป็นนักมวยไทยเฉพาะยกที่หนึ่งเนี่ยนักมวยไทยจะไม่ค่อยออกอาวุธกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องรอดูในไฟต์นี้ว่าทั้งสองคนจะบวกกันตั้งแต่ยกแรกเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องดูเชิงกันนิดหนึ่งก่อนถึงจะทำเกมของตัวเองออกมา เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ